วัสดีทุกท่านด้วยนะครับตอนรับข้อสู่พวกเราแวะไหนก็แวะนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่ภูกระดึงกันนะครับสนัขหมาตัวนี้ไม่ได้เอาไปด้วยนะครับทริปนี้เราไปยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามนะครับแต่ว่าเราจะนอนตีนงภูวันที่ยี่สิบนะครับเพื่อที่เราจะขึ้นภูตั้งแต่เช้านะครับเราจึงเดินทางกันช่วงค่ำๆของวันที่ยี่สิบนะครับแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงประมาณสองสามทุ่มพอดีนะครับก็เริ่มหิวเลยแวะกินก๋วยเตี๋ยวนะครับตรงหน้าสพภูกระดึงนะ กินเสร็จก็ไม่รอช้าครับรีบมาที่ทางเข้าอุทยานแห่งชาติโพดึงเพื่อซื้อบัตรเข้าพื้นที่นะครับก็100บาทนะครับสําหรับผู้ใหญ่2คนและรถจักรยานยนต์พอเราเข้ามาในพื้นที่อุทยานแล้วนะครับก็จะมีพื้นที่สําหรับกางเต็นท์ได้หมดนะครับก็เราสามารถกางเต็นท์ได้นะครับที่ตีนผูเพื่อรอขึ้นภูในตอนเช้านะครับส่วนใครที่ไม่อยากนอนเต็นท์ที่ตีนภูก็มีที่พักอยู่ใกล้ๆอุทยานหลายที่นะครับก็ศึกษาข้อมูลกันก่อนมาได้ครับ เนื่องจากเพราะเราจะขึ้นโูตั้งแต่เช้านะครับพวกเราเลยตัดสินใจตื่นตั้งแต่ตีสี่นะเพื่อลุกมาเตรียมตัวนะครับอาบน้าล้างหน้าแปรงฟันให้เรียบร้อยนะครับเราจะได้มีเวลาเหลือไปหาอะไรกินนะครับหลังหาอะไรกินเสร็จแล้วเราก็จะได้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่อยทยานนะเพื่อขอข้อพื้นที่อ่าเราก็อย่าลืมมาเก็บเต็นท์ที่ตัวเองกางไว้ที่ตีนภูด,ด้วยฮะเพราะว่าเราจะเอาเต็นท์ตัวนี้ไปกางข้างบนด้วยนะครับแมหมหาวเราเกินมาครั้งแรกจะหอบเอาทุกอย่างเข้าไปหมดเลย ส่วนผู้พิชิตร่วมทางของเราในครั้งนี้นะครับก็แหมฟิตเหลือเกินสำหรับเช้านี้เราก็มาฝากท้องที่ร้านเจ๊น้อยนะครับเป็นร้านอาหารสาสั่งที่เปิดตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับมีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยนะฮะกาแฟต่างๆนะครับไข่รกระทะขนมปังมีหมดนะครับใครจะเตรียมตัวขึ้นภูก,ก็มาฝากท้องที่ร้านนี้ได้ครับ หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับก็เตรียมตัวนะครับไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อติดต่อข้อพื้นที่นะครับตอนนี้คนก็จะเริ่มมาติดต่อกันแล้วนะครับเพื่อที่จะขึ้นภูนะครับตรงนี้ก็จะมีชาระในส่วนของค่าเช่าพื้นที่กลางเต็นท์นะครับแล้วก็ค่าประกันอุบัติเหตุสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับรวมถึงการตรวจการรับวัคซีนในช่วงโควิด19นี้นะ หลังจากตรวจการ์บอักซีแล้วเราก็จะได้บัรผพันคนละหนึ่งใบนะครับเพื่อเอามายืนตรงทางขึ้นผูนะครับโดยผูก็จะเปิดให้ขึ้นตั้งแต่เวลา6กนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็มานั่งรอได้เลยครับตอนนี้ลูกหาบก็เริ่มทยอยขึ้นเอาสัมภาระไปแล้วนะครับพอถึงเวลาพวกเราก็ไม่รอช้าครับก็เริ่มค่อยๆเดินไปนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับเพื่อจะได้ไม่ร้อนนะครับ ตอนนี้บรรยากาศรอบๆก็จะเริ่มมีแสงแดดเล็กๆน้อยนะครับส่วนสภาพคน<ว>ที่ขึ้นมาแต่เช้านะครับก็จะเริ่มออกอาการน,นะครับเหง่อออกแล้วนะตอนนี้ใครว่านหมูบ,บนก็เริ่มมีหมอกนะครับจะเด้นต่อใช่ไหมตอนนี้ก็มีคนบ่นอยากกลับบ้านแล้วนะครับ เ่งเริ่มต้นทางก็ชันเหลือเกินนะฮะเล่นเอาใจถอดกันตั้งแต่ต้นทิปเลยทีเดียวภายใต้รอยยิ้มนี้มีน้ำตาซ่อนอยู่นะครับก็คือเหนื่อยกันมากๆไม่คิดว่ามันจะหดตั้งแต่ต้นภูขนาดนี้นะครับอยากกินเต้ามูเลยครับ มาถึงเช็คต์แรกครับ,บไปได้อีกสองโลเท่าว่า,านี้นะก็โอเคไปต่อนะครับก็เดินม,มาได้พักหนึ่งก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับก็เริ่มมีแสงตอนนี้ก็ไม่เมื่อแล้วนะครับก็เดินได้สบายขึ้นและนี่ก็คือสิ่งที่เราเฝ้ารอคอยนะครับก็คือมันกินแตงโมที่สัมแฮกนะครับเพราะว่าเป็นแตงโมที่ อร่อยที่สุดหรือเปล่าอะกินเสร็จก็ไม่รีรอเดินต่อด้วยความฟิตตันนี้ก็จะเป็นทางไปซัมบอรนครับก็จะเป็นทางที่ไม่มีความสูงชันอะไรนะครับเป็นทางเรียบๆเดินเรืเร่อยๆนะครับ <c oughs> ถือว่าเป็นซัมให้คะแนนฟรีครับ <c oughs> เป็นซัมเช็อคไฟฟรีไม่ต้องพยายามอะไรมากเป็นฟับเป็นซัมให้ความหวังแหละความหวังอะไรเนี่ยแลครับ ก็เราคงจะหวังว่าทางข้างหน้ามันคงจะหมดความโหดแล้วนะนะครับแต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับผมผลแค่คิดเองนะฮะเดี๋ยวคนตัวนี้เราต้องอยู่ับมันเดินจากทำให้ไปที่ทำบอลนะครับตอนแรกนี่หหดจนไม่มีอารมณ์ถ่ายกันเลยนะ แม่บ้านเราก็นาขนาดป่ามันดูไม่โหดจนกล้าพูดนะว,ว่ามันไม่โหด มาถึงนะครับซัมบอนเช็คพอยต์ฟรีของเรานะครับ<ม>อ่าก็มันจะหมดความโหดแล้วมั้งแต่มองขึ้นไปนะก็จะเห็นว่าความชันนี่อยู่ข้างหน้าเราเลยนะฮะก็คือนั่นแหละครับซัมบอนเป็นแค่ซัมเช็คพอยต์ที่ให้ความหวังว่าข้างหน้ามันน่าจะไม่โหดนะครับแต่พอเรามาแล้รู้เลยว่าม,ม,มันก็โหดขึ้นเรื่อยเรื่อยนะครับตอนนี้เริ่มมีการปรับสัมภาระกันเล็กน้อย ามาถึงซำกกอกก็ว่างเปล่านะครับไม่มีร้านค้า,อาพอมาถึงตรงนี้ก็คิดว่าทางข้างหน้าจะเป็นหดล้วในะก็เลยวิ่งแบบนี้แต่ว่านั่นแหละครับทําให้เขารู้ว่าเขาคิดผิดตอนนี้นะท่องเที่ยวคนอื่นที่เขาขึ้นทีหลังเราก็นยฮะขึ้นตามหลังเรามาละขึ้นก่อนไม่ได้แปลว่าถึงก่อนนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ซำกอสางน,นะครับ เน่ๆแบบนี้นะครับก็น้ำมาแดงโอ้ยไม่ใช่น้ำแดงโซดาเย็นๆซัมนี้ก็จะบรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับก็เหมือนกับหมู่บ้านเล็กๆนะครับบนภูเขานะครับหนูจะหนีไหมหนูจะหนีไหม ไมก็พักผ่หายเหนื่อยนะครับก็เริ่มเดินทางกันต่อทางก็ยังชันเหมือนเดิมนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็เติมพลังมาบ้างแล้ะลุยกันต่อแล้วเราก็มาถึงซ้มกกวานะครับก็เป็นอีกซ้มหนึ่งที่ มีร้านค้านะครับให้พักผ่อนหย่อนใจนะครับก่อนที่จะไปถึงสำกกไผ่นะครับอีกสี0้กว่าเมตรนะครับตอนนี้สภาพแม่บ้านของเราก็เริ่มหยดย้อยนะครับเพราะว่าระยะทางมันช่างโหดเหลือเกินอ่ะ,เ,อะเดี๋ยวะมองหาทางขึ้นนะครับตอนนี้ชันแค่นี้ก็ยังไม่สามารถจะเดินขึ้นไปได้แล้วนะครับก็หารมาส่งยิ้มให้ทีนดงอ่ะลังจากเราผ่านโซนนี้มาก็เราก็จะมาที่สำกกโดวนะครับซึ่ง ซัมที่ผ่านมาเราไม่ได้ถ่ายไว้ครับเพราะว่าเป็นซัมเล็กๆนะครับไม่ได้มีจุดเช็คพอยต์อะไรนะครับก็ไม่มีร้านค้าด้วยนะฮะเป็นเหมือนซัมบอลครับตรนนั้นแต่ว่าทางชันกว่าเยอะเลยตัวนี้เป็นซัมกกโดนครับก็จะมีร้านค้านะครับเหมือนกันนะครบบมาเป็นข้างๆซัมกอกโดนก็จะมีจุดชมวิวนะครับก็มาถ่ายรูปตัวนี้ได้ครับก็เริ่มสูงแล้วนะครับเห็นวิวทิวทัศสวยงามถือตัวนี้ก็ให้แม่บ้านพักแป๊บหนึ่งครับ จะกินตอบแก่หน,น่ส่งสเตเดแบบนี้ใช่แน่นอนหลังจากพักผ่อนเสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อครับไม่ดีรอเดี๋ยวจะถึงบนนุ้นช้านะครับเราขึ้นม็นค้ดแรกแต่ก็คือคนอื่นเขาแซงไปแล้วนะครับก็คือไม่ได้ช่วยอะไรเลยการขึ้นก่อนนะฮะ <c oughs> ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้เตรียมตัวนะครับเราก็จะพักเหนื่อยกันบ่อยมากนะครับถ้าใครจะมาก็ควรฟิตร่างกายให้พร้อมหน่อยนะครับเพราะว่า การมาแบบไม่ฟิตร่างกายเนี่ยทำให้ร่างกายบาดเจ็บง่ายนะครับก็อาจจะต้องพักอยหน่อยเพื่อไม่ให้ร่างกายบาดเจ็บจนเกินไปนะครับส่วนคนที่เตรียมตัวดีมาแล้วก็เนี่ยฮะก็เดินไปเรื่อยนะครับก็ถึงนะครับตอนนี้คนที่ขึ้นไปก่อนก็เริ่มทยอยลงมาแล้วนะครับสวนกับพวกเราเราก็เป็นกลุ่มใหม่ที่จะขึ้นไปสะโดดข้างบนต่อนะฮะ ตอนนี้ก็พูดปลอบใจเองว่าจะถึงหลังแปแล้วนะครับแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับก็คือฝนตกนะครับฝนตกตอนที่พวกเรากาลังขึ้นไปนะฮะก็เริ่มทําให้มีอุปสรรัรคในการเดินทางมากขึ้น,นลำพังแล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากอีกแล้วนะฮะเสียงที่นี่ก็คือเสียงเพลงจากลูกขาบนะครับที่เปิดขณะยกของนะครับก็ฟังเพลินๆครับ แล้วในที่สุดพวกเราก็มาถึงนะครับจุดสูงสุดของภูกระดึงนะครับก็หลังแปรนะครับมาถึงหลังผมนี่แปรหมดแล้วเฮ้ยวันที่เราไปมันเป็นช่วงที่ออกจากเช่นชนะครับก็เราสูงต้อนรับด้วยหมอกปกคลุมเต็มไปหมดครับก็อากาศสดชื่นนะครับเย็นสบายนะครับเรียกว่าโอโซนนี่เต็มปอดนะครับเนี่ยลมพัดแรงนิดนึงนะครับแต่ก็เต็มไปด้วยหมอก ในบ้านเราก็ดีใจใหญ่เลยยอดภูแล้วโว้ยเนี่นยแต่ก็ตั้งหละครับที่มันคือยอดภูแต่มันยังไม่ใช่ที่พักนะครับก็เราจะต้องเดินไปที่พักอีกประมาณ3กิโลเมตรกว่าๆนะครับก็ไปที่ศูนย์ดูแลท่องเที่ยววางกวางครับเดี๋ยวเราจะไปถามความรู้สึกผู้พิชิตภูกระดึงกันสักหน่อยนะฮะยังไงมาทำความรู้สึกมากขึ้นมาถึงยอดครับคุ้มมาก อ่าแล้นี่ก็คือค,อความรู้สึกของผุ้พิชิตภกรดึงของเรานะครับ,บก็อบอกว่าคุ้มมากๆโอเคงั้นก็ไปกันต่อนะครับอีก3กิโลเมตรเพราะว่าวันนี้เป็นที่เรียบร้อย จากทายโลกกันหนำใจนะครับก็พักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินกันต่อนะครับก็เพื่อที่จะไปถึงที่พักนะครับไม่ให้บ่ายมากนะก็บรรยากาศของข้าทางก็จะเป็นประมาณนี้นครับก็เต็มไปด้วยหมอกปกคลุมนะครับไม่ร้อนนะครับก็อากาศสดชืินเอาละบเลลียยิ้มไทยไปไหนเนี่ยฮะเดินกระจุยพอกใหญ่ก็ในที่สุดก็มาถึงนะครับลานกลางเต็นท์นะครับ จุดบริการท่องเที่ยวของชื่อวังกวางนะครับ ถ่าไปถึงนะครับก็ให้เราไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์บริการนักท่อง,งเที่ยวนะครับเพื่อขอเช่าอ่าเป็นพวกเครื่องนอนต่างๆนะครับเป็นหมอนเป็นอ่าที่ปูนอนแล้วก็ผ้าห่มนะครับก็สิ่งของใช้จําเป็นนะครับที่เราจะต้องเช่ากับทางอุทยานนะครับก็ไม่แพงครับก็เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไปใต้ชิปนะครับ ครับหลังจากกลางเต็นทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็มากินข้าวครับก็วันนี้เราฝากท้งองสำหรันจกิมครับก็อร่อยดีครับใช้ได้เลยครับสำหรับใครที่พิดารอาเต็นต์มาก็นี่ครับก็จะมีเต็นท์อุทยานครับที่สามารถเช่าได้ครับ เมื่อค่าแล้วก็ฝนยังตกลงมาไม่หยุดนะครับตอนนี้ก็ฟังจากเสียงฝนนะครับตกหนักมากก็ทำไมแค่รอฮะน้ำจะรั่วไหมเนี่ยหลังจากฝนสงบครับก็ค่ำๆบอดีก็ออกมาหาอะไรกินนะครับที่ศูนย์อาหารของอุทยานครับก็จะมีร้านเต็ไมไปหมดเลยนะครับที่เห็นเป็นไฟนั้นคือร้านค้ามดเลยนะครับก็ไปเดินดูได้ครับว่าจะกินอะไร ส่วนผมก็ไม่พ้นหมูกระทะครับอาหารมาตรฐานไม่รู้ไปที่ไหนก็ไปกินที่นั่นหลังจากกินแล้วก็มากินนมร้อนนะครับ<ม>ก็<ม>เป็นร้านที่อยู่ในศูนย์อาหารเหมือนกันนะครับ<ม>ก็อร่อยดีครับวันนี้เราเลือกเป็นเมนูโกโก้ร้อนกับนมสดนะครับสโ,โลแกนแล้วเขาก็อร่อยไม่ซ้ำจำากินไม่ได้ส่วนผมก็ จำชื่อร้านเขาไม่ได้เหมือนกันนะครับก็อืมอร่อยเยี่ยมสุดนเยี่ยมเลย <c oughs> อ่าไส้ชิมนเสี้นรสชาติเป็นไง <c oughs> อืมอร่อย <c oughs> อปิดท้ายด้วยของหวานก็ฟังในนมครับมาทานสากล <c oughs> อืมอร่อยละสิ หลังจากหาอะไรกินจนอิ่มแล้วก็กลับมาที่เต็นท์นะครับเพื่อเตรียมของสำหรับว่าพรุ่งนี้นะครับจากนั้นเราก็นอนครับอุย้ยฉิบหายแล้วก็วันที่2ของบันภูนะครับก็ เวลาประมาณตีห้าครับทางอุทยานเขาก็จะจัดเจ้าหน้าที่นํานทางเรามาผ่านนกแอ่นนะครับตอนประมาณตีห้าครับก็ฟ้ายังไม่เปิดเลยครับก็มานั่งรอดูพระกุท้นนะครับแต่ว่าตอนนี้คือหมอกก็เริ่มมาเหมือนกันนะครับตอนนี้เราก็เลยมองไม่เห็นนะฮะ ว่าวิวข้างล่างเป็นยังไงนะครับตอนนี้คนก็ทยอยตามหลังมาเลยครับเอาจริงๆไม่ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าก็ได้ครับถ้าเราตื่นสาย่นนั้นก็เดินตามป้ายมาเลยก็ถึงนะครับเพียงแต่ว่าใครที่มาตั้งแต่เช้ามืดเนี่ยมันก็จะอันตรายครับจึงต้องมีเจ้าหน้าที่พามานะครับข้างล่างก็หมอกประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศตอนแสงเริ่มส่องโพกันเลยนะครับ เนื่องจากวันขึ้นภูเราโดนฝนตกนะครับวันนี้ที่ผ่านนกแอร์เราเลยได้บรรยากาศประมาณนี้เลยครับ บรรยากาศที่ผ่านนกแก้นแล้วก็เดินกลับที่พักนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวไปสถานที่ต่อๆไปนะครับก็ก่อนที่จะถึงที่พักก็จะผ่านตรงนี้ก่อนนะเป็นลานพระแก้วนะครับก็แวะสักการบูชากันสักหน่อยครับ แล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็เดินกลับที่พักครับเพื่อเตรียมตัวหาอะไรกินก่อนจะเดินไปตามสถานที่ต่างๆ แล้วเราก็มาถึงที่พักนะครับก็บรรยากาศก,ก็จะประมาณนี้นะครับก็วันนี้ก็จะมีหมอกปกคลุมทั้งวันนะครับแล้วก็มีฝนด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ข้างหลังครับก็เป็นที่เขาเช่ากันนะครับหลังจากหาอะไรกินเสร็จเราก็เลือกที่จะเดินเอานะครับปกติก็จะมีจักรยานให้เช่านะครับแต่ว่ามาครั้งแรกก็เลือกที่จะลำบากที่สุดนะครับเดินเอา เดินไปสักพักทางของเราก็ถูกปกคลุมด้วยหมอกอีกครั้งนะครับก็ประมาณนี้เลยครับก็สวยงามบนความน่ากลัวนิดๆนะครับหลังจากเดินนั้สักพักนะาประมาณโลกว่านะครับก็มาถึงผาหมากดูนะครับผาเช็คพอยต์แรกของเราในวันนี้ก็อย่างที่บอกครับวันนี้หมอกปกคลุมนะครับเรามองไม่เห็นวิวข้างนอกเลยนะครับก็จะมีแต่หมอกปกคลุมนะก็ให้บรรยากาศที่แบบนะครับ หลายคนก็ชอบแบบนี้นครับก็แล้วแต่ชอบครับพักเหนื่อยแป๊บนึงเราก็มาผานาน้อยครับแล้วเราก็เดินต่อทันทีนะเพราะว่าเราต้องการเก็บผาให้หมดภายในวันนี้นะครับก็มาถึงรับผาเหยียบมเมฆท่าผาถัดมาเหมือนพลังงานที่เติมตอนเชา้าจะเริ่มหมดนะฮะก็แยหาลยลอะไรรอนท้องกัน <มา S 1> แป๊บนึงมีเด็กมาควนแ้ลยแล้วความสวยก็มาเยือนครับฝนตกครับผม เรียบร้อยเลยแต่แม่บ้านของเราก็ยังไม่ท้อครับเลือกที่จะเดินต่อนะฮะเป้าหมายของเราคือหลมสัก <c oughs> แต่จะหลมก่อนนี่แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับก็ผมมีการบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้างเลยนะครับก็เลยนั่งพักที่ผาแดงนะครับก็มีแม่บ้านเรานวดให้นะครับก็เยี่ยมเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ ด้วยความที่ฝนตกลงมาใหม่นะครับก็ทําให้หมอกยิ่งหนาขึ้นไปอีกนะครับตอนนี้แบบมองแทบไม่เห็นเลยนะฮะดีขึ้นนิดหน่อยก็เริ่มเดินต่อครับแต่ฝนก็ยังตกอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราหยุดนานก็จะยิ่งถึงจุดหมายช้านะครับก็เลยไม่อยากหยุดนานมากนะครับก็เดินต่อท้าที่ฝนตกแบบนี้แหละ <c oughs> แล้วในที่สุดเราก็มา <c oughs> ถึงหาลมสักนะครับก็ <c oughs> <c oughs> ในบ้านเรายังไหวนะฮะแต่ผมเนี่ยเริ่มขาลากแล้วฮะยังไม่ถึงพรล้มศัก์อ่าหมอก,ก็ยังมีเหมือนเดิมครับทำให้เรายังไม่เห็นวิวอะไรเหมือนเดิมนะครับก็สรุปรอบนี้ก็มาเสียเที่ยวนิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรครับรอบหน้ามาใหม่ถ่ายบุมมลแรงไปทีนึงจากนั้นก็เดินกลับกันเลยฮนะอ่าแล้ว สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกนะครับก็คือขาของผมนี่เจ็บหนักขึ้นนะครับหนักในขณะที่ว่าต้องหยุดถ่ายเพื่อ,อตั้งใจพยุงเตงให้ถึงที่พักนะครับก็เป็นอะไรที่ทรมานมากครับนี่ถึงจะบอกว่าให้ทุกคนเตรียมตัวก่อนที่จะไปนะครับก็คือจะได้ลดอาการบาดเจ็บแบบนี้นะครับถ้าไม่ได้เตรียมตัวไปก็จะ อาจจะบาดเจ็บได้ง่ายนะครับหรือบาดเจ็บได้ค่อนข้างรุนแรงเลยนะก็อันตรายครับก็ดีที่ยังมีคนหนึ่งที่ไม่เจ็บนะครับก็คอยประยุงกันไปที่พักนะครับระหว่างทางก็ดีครับมีนักท่องเที่ยวามาคอยถามถ่ายอาการนะรแล้วก็บางคนก็หยิบยื่นยาให้ใช้นะครับแล้วก็มีซื้อข้าของให้กินนะถือว่าเป็นสิ่งที่งดงามนะครับบนภูกระดึงแล้วนี่ก็เป็นวัน สุดท้ายนะครับก็ลงโพนะครับก็เมื่อคืนนี้ฝนตกถึงช่วงหัวค่ำนะครับก็หยุดไปพอค่าของได้เปียกหมดเลยนะก็ดีที่เจ้าหน้าที่ให้เปลี่ยนหมอนผ้าห่มนะครับทําให้เรานอนได้ในเมื่อคืนนะครับ <c oughs> ด้วยความเหนือ่อยล้าและอาการบาดเจ็บน,นะครับเราก็ทําการฝากของให้ลูกค้านํำลงนะครับแล้วเราก็เดินตัวเปล่าลงนะครับโอเคบ๊ายบายกระดึงก็เดี๋ยวจะมาแก้ตัวใหม่นะครับ วันที่ผมลงก็จะตองกับวันอาทิตย์นะครับก็คนก็จะลงเยอะเป็นพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดวันสุดท้ายนะครับแางคนก็ต่างกลับไปทําหน้าที่ครับวันลงก็ก่อนวันลงจะมีฝนนะครับทําให้ตอนลงเราจะต้องค่อยๆลงนะครับเพราะว่าทางมันจะเลื่อนมาก ตอนลงก็มีคนกำลังจะขึ้นพอดีนะครับก็โอเคครับอีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงไม่รู้ขึ้นขั้นที่เท่าไหรอ่อ่ะแต่ว่าได้พูดก็สบายใจแล้วโดนหลอกมาเยอะลูกหาของคนตอนเช้าก็เริ่มขึ้นมาแล้วฮะหาแม่บ้านบอกขออยู่อีกสองวันจะบ้าแล้วตอนลงก็จะเร็วหน่อยนะครับก็เนี้ยฮะ๊บนึงก็ถึงจุดเช็เคพอยต์แล้ว อาจะอะไรก็ากตัวคนที่ขึ้นมาก็เริ่มมาถึงตรงนี้กันแล้วนะครับก็หมอกอยังเยอะเหมือนเดิมนะครับรู้สึกว่าจะเยอะกว่าวันที่พวกเราขึ้นมาด้วยครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนมันตกเนาะวันนี้ก็เลยแบบ หมอกปกคุมนะฮะทางขึ้นด้วยยังไงล่ะแรงเรือๆวิ่งลงเลยนะปิดจัดก่อนกลับก็กินแตงโมของตัวกะดึงกับแดงสดานะครับเป็นครั้งสดุดท้ายก่อนที่จะลงภูกลับไปทำงานนะก็ส่มซับบรรยากาศลเล็กน,น้อยครับก่อนกลับกินข้าวที่ซัมแฮกอีกครั้งหนึ่งนะ บรรยากาศดีฮะวิวแรกแล้วก็ถึงเตียนโูสถทีนะฮะก็เป็นไงกันบ้างครับกับการพิชิตโคดึงครั้งแรกของพวกเรานะฮะก็ดูเหมือนจะง่ายนะครับแต่ก็เต็มไปได้วยความสุลักโซเลียมเหมือนกันนะฮะก็ใครที่คิดจะมาก็อยาให้เตรียมตัวกันสักนิดนะ เพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะชันนะฮะก็ต้องใช้เวลากำลังพอสมควรนะฮะในการขึ้นแล้วก็ในสภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้ด้วยนะก็อยากให้เตรียมตัวกันมาสักนิดหนึ่งนะฮะหรือไม่ก็เข้าไปในกลุ่มมาที่เขาเที่ยวภูกระดึงกันนะครับก็จะมีข้อมูลต่างๆมากมายให้เราได้เตรียมพร้อมๆกันนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณที่ รับชมครับผมก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปการเดินทางขั้นต,ต่อไปขอ,องพวกเรานะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมนานที่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย